สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอจัดให้ค่ะ รายการสุขภาพแนวใหม่ที่เราพร้อมปรับเปลี่ยนแก้ไขเรื่องสุขภาพที่คุณกลุ้มใจให้กลายเป็นเรื่องสนุกค่ะ
ครับสนุกกับธรรมชาติบำบัดเข้าใจได้ง่ายๆทำได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับนะฮะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้เรามีอะไรมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ
ค่ะ ก็เป็นเคสที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว หลายคนคงเคยคุ้นชินกับคำพูดที่ว่าเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ ทีนี้ทำยังไงยังไงให้เราแก่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดีเพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับ
คุณหมอป้องเป็นยังไงคะ
ครับผมฮะก็เป็นเคสของผู้สูงอายุใช่ไหมฮะอย่างที่เราทราบนะครับผู้สูงอายุยิ่งอายุเยอะขึ้นก็มีโอกาสที่จะมีโรคภัยไข้เจ็บมาเป็นโรคประจำตัวนะฮะมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะซึ่งกรณีของอาม่าก็เช่นกันครับนะฮะก็เป็นเคสที่มีโรคประจำตัวเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเริ่มจากครั้งแรกที่มาเจอเนี่ยมาด้วยเรื่องของโรคเบาหวานนะฮะมีเรื่องของโรคไตเริ่มจะเสื่อมละจน
ค่ะ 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 ค่ะ
เยอะจนถึงกระทั่งที่ว่าคุณหมอที่ดูแลอยู่ท่านเดิมเนี่ย
ค่ะ
ก็เริ่มพูดพูดว่าอาม่าสงสัยถ้าเป็นอย่างนี้นะมันจะแย่แล้วมันอาจจะยุไม่ยืนแล้วนะนะครับนะ
ค่ะอาจจะต้องล้างไต อาจจะต้องอะไรต่างๆเนี่ยนะคะตรงนั้นเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตอาม่าจริงๆ
ครับ อืม
ไม่ว่าจะยาก็หยุดได้ ไม่ว่าจะอาการต่างๆก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนนะคะ
ครับส่วนด้วยวิธีไหนเดี๋ยวเราคงมาติดตามชมกันนะครับนะเช่นกันครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านหากรู้สึกว่าตัวท่านเองมีปัญหาทางสุขภาพและต้องการที่จะมาร่วมนะรายการเพื่อที่จะได้รับคำปรึกษาได้รับการดูแลนะฮะก็ยินดีเสมอครับก็เพียงท่านติดต่อมาทางช่องทางติดต่อต่างๆไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ดอกเตอร์อ้อม ดอท คอม นะฮะหรือทาง Facebook นะครับ Healthy Flavor Club นะฮะหรือโทรมาที่เบอร์
ค่ะ
ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สี่ ครับผม
ค่ะแล้วก็สำหรับตอนช่วงที่หมอเข้าครัวเนี่ยนะคะ
ฮะ
หมอก็จะแนะนำเมนูสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ที่จะมีประโยชน์กับผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือดูแลรักษาไตให้ดีด้วยค่ะ น่าติดตามไหมล่ะคะ
ครับ อืม
ตอนนี้เนี่ยนะคะก็ยังคงอยู่ในช่องเดิมนะคะ แล้วก็หลายคนนะคะ อยากติดตามอาการของน้องปาล์มค่ะ คุณหมอปอง
ครับผมใช่ฮะก็เป็นแขกท่านที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับนะฮะเราได้ดูแลน้องปาล์มด้วยเรื่องของออฟฟิศซินโดรมนะฮะมีอาการปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังปวดเอวนะครับซึ่งเมื่อมาร่วมรายการกับเรานะครับนะฮะในรายการเราก็ได้จัดการด้วยเรื่องของการนวดกดจุดนะครับการประคบสมุนไพรนะฮะซึ่งเราก็ได้ฝากการบ้านให้น้องปาล์มกลับไปปรับเปลี่ยนอาหารรวมทั้งการดูแลตนเองด้วยการอบกระโจมสมุนไพรซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับนะฮะเราจะตามไปดู
ค่ะ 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 ค่ะ
วี ที อาร์ นะครับว่าหลังจากทำการบ้านแล้วอาการของน้องปาล์มเป็นยังไงเชิญติดตามชมกันได้ครับ
ก็หลังจากที่ไปพบคุณหมอมาหนึ่งวันนะคะ แล้วก็ได้กระโจมมาจากคุณหมอเนี่ยให้มาอบทุกวันวันละหนึ่งครั้ง ครั้งหนึ่งก็อบประมาณสามสิบนาที ก็รู้สึกว่าเนี่ยทำมาได้เจ็ดวันแล้ว ก็รู้สึกว่าเอ้ยที่เราเคยปวดเมื่อยตามบ่าตามคอตามหลังเนี่ยมันก็ดีขึ้นแล้วก็ผ่อนคลาย คือรู้สึกแบบด้วยกลิ่นของสมุนไพรด้วยมันก็ยิ่งทำให้รู้สึกสดชื่น แล้วก็อาการปวดเมื่อยตามร่างกายเนี่ยตอนนี้ก็หายไปเลย เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่ได้ไปพบคุณหมอได้ไปไปกดจุดไป นวดแล้วก็ได้ไปดูเมนูอาหารนะคะที่เหมาะกับร่างกายเราหรือว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์แล้วก็พอได้มาอบเนี่ยก็รู้สึกว่าเออดีเหมือนกับเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแบบ ที่ปวดตึงเนี่ยหายไปเลยรู้สึกชีวิตดีขึ้นเยอะมากเลยค่ะก็ขอบคุณคุณหมอทั้งสองท่านค่ะที่ให้โอกาสได้ไปใช้ชีวิตหนึ่งวันเลยที่คลินิกร้านของคุณหมอนะคะแล้วก็รู้สึกเป็นโอกาสดีมากเลยที่เคยดูในทีวีแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้ไปมีส่วนร่วมในรายการนะคะขอบคุณมากค่ะ
นะฮะก็เป็นที่น่ายินดีนะครับนะฮะที่
ค่ะ ว่า
การบ้านของเรา
สำเร็จไปด้วยดีอีกหนึ่งเคสนะคะ
สำเร็จ ครับผม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมนะคะที่สนใจแล้วก็อยากที่จะดีขึ้นได้อย่างน้องปาล์มนะคะ ก็ติดต่อมาที่เราได้เลยค่ะสำหรับในช่วงหน้านะคะ อาการของอาม่านะคะจะเป็นอย่างไรและเราแนะนำว่าให้อาม่าติดตามแล้วก็ดูแลรักษาตัวเองอย่างไรนะคะอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ ติดตามชมกันช่วงหน้าค่ะ